สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาต่อจอยเล่นเกม FIFA กันนะครับ เป็นภาค 19 นะครับ พอดีมีคนเขามีปัญหานะครับในเกม FIFA ภาค 21 นะ FIFA 21 ทีนี้ผมไม่มีตัวเกม FIFA 21 นะครับ ก็เลยจะใช้ตัวเกมนั้นไม่ได้นะครับ แต่ว่า 19 20 21 เนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนกัน ตั้งค่าจอยเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตั้งค่ายังไงนะครับ ทีนี้ จากที่ผมเคยจะแปลงจอยผ่าน x360ce ใช่ไหม ทีเนี้ยเขาทำแล้วเขามีปัญหานะครับ ก็ไม่อยากแปลงจอย เดี๋ยวผมจะสอนต่อผ่าน Steam นะ โดยใช้จอยรุ่นเดียวกับเขาเลยนะครับ Oker นะครับ U-706 ตัวนี้ฮะ โอเคนะ ก็ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะ ปกติจะใช้ตัวดำเนาะ วันนี้ใช้ตัวนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ เปิด Steam ขึ้นมาครับ อย่างที่บอกนะว่าจะไม่ได้แปลงจอยนะครับ เพราะว่าเขามีปัญหานะแปลงจอย จะต่อผ่าน Steam นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลบก่อนเนาะ ปรับ ผมลบออกไปแล้วนะครับ FIFA 21 นี่ฮะเอ้ย FIFA 19 นะครับ แล้วก็เข้า Steam มา วิธีการ add ตัวเกมเข้ามานะ ก็กด add เกมข้างล่างนี้นะครับ นี่ครับ add เกมแล้วก็non Steam เกมครับ จากนั้นก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะหาเกมในเครื่องให้ แล้วก็ติ๊ก หาตัวเกมที่เราจะ add เข้าไปนะครับ กดติ๊กถูก แล้วก็กด add selected program ครับ ปั๊บ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าจอตรงนี้มันก็จะโล่งๆนะ ถ้าเกิดเป็นเกมเถื่อนนะครับ ถ้าเป็นเกมแท้มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้ฮะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆให้นะครับ โอเค ทีนี้ พอเราตั้งค่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี้ยมันจะต้อง add ตรงนี้เข้าไปด้วยนะฮะ มันจะต้อง add ไอตัว start in กับ target ตัวเนี้ย ทีนี้ ไอเวอร์ชันใหม่เนี่ย ไอ Steam ตัวใหม่เนี่ยมัน add ให้เราแล้วนะครับ ไม่ต้องไป ทำเพิ่มนะครับ ทีนี้เรามาเซตจอยใน Steam กันก่อนนะครับ กดที่มุมซ้ายมุมบนนะครับ Steam เลือก Setting ครับ เลือกที่ Controller ครับ เลือกที่ General Controller Setting ครับ มันจะเปิดโปรแกรม มันจะเปิดหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้มา ผมย่อหน่อย เพราะว่า กล้องน่าจะบัง มันจะเปิดหน้าจอ Setting จอยมาแบบนี้นะ ให้ติ๊กถูกจอยตัวเองนะครับ สมมุติเนี่ยที่ผมต่ออยู่มันจะเป็น Generic Gamepad นะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้ Generic Gamepad ติ๊กไว้นะ ติ๊กถูก นะครับ จากนั้นก็กดปิดได้เลยนะครับ กดกากบาทปิดมุมขวาครับ กดโอเคออกมาครับ ทีนี้ก็เข้าเกมเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับขนาดเกมแป๊บ เอาเป็นแบบจอเล็กเนาะ แล้วก็ Windows Mode โอเค ปกติเล่นเต็มจอนะ เดี๋ยวอัดคลิปให้ดูมันต้องเอาเป็นจอเล็ก เพราะจะได้ดูไอ้หน้าจอจอยด้วยนะครับ ปั๊บปั๊บ โอเค ปิด แล้วก็วิธีการเข้าเล่นก็กด play ตรงนี้ฮะ แล้วก็รอเข้าเกมครับ มาแล้ว จะขยับจอเกมมาตรงนี้นิดนึง ดูมุมขวาล่างของจอเกมนะครับ จะมีว่า Access the Steam Community while playing นะ ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นนะครับ ให้คลิก Run as Admin ให้ตั้งค่า Run as Admin นะ เดี๋ยวตั้งให้ดูก็ได้ครับ แป๊บหนึ่ง เข้าไปในเกมแป๊บ ไปดูกันก่อนว่าจอยมันกดติดนะ อันนี้นะ กด A นะ ที่บนจอบอก กดเลย เดี๋ยวมันจะมีปุ่ม กด Start นะครับ เนี่ย กด A ครับ A ครับ ปุ่ม A ปุ่ม X Y B นะ A B Y X นี่ฮะ ตัวนี้มันเป็นตัวเลขนะ มันจะไม่เหมือนกับไอ้ปุ่ม Xbox นะ มันจะเป็นตัวเลขนะ เราก็จำเอาเองนะ ปุ่ม B ปุ่มนี้อะ โอเค เดี๋ยวเราเลื่อนเล่นดูนะครับ เนี่ย อนาล็อกครับ ปุ่ม เนี่ย มีอะไรอีก เดี๋ยวผมขอลองเล่น COOP กับคอมมีไหม Play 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 skill game ไม่เอา มีซ้อมไหม skill game คืออะไรไม่รู้ ซ้อมหรือเปล่า basic นี่ครับ มาละ เล่น basic ให้ดูนะ อันนี้ก่อนแล้วกันครับ อันแรก ดูนะครับ เนี่ย เอาวิ่งชนเฉย นะครับ ก็ได้เนาะ โอเค ออก มี อันนี้เลี้ยงบอล อันนี้พาส่งบอลนะครับ มาที่ส่งบอลเลยครับ ปุ่ม A นะ ปุ่มนี้นะ ส่ง แล้วก็ปุ่มนี้ก็จะวิ่งเนาะ เมื่อกี้ นี่ครับ โอเค พอก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดู ปุ่มยิง นี่นะ เอ้ย นี่ tackle นี่ shooting นี่ครับ shooting ปุ่มยิงปุ่มอะไร ปุ่ม B นะ ปุ่มยิงนะ โอ้โห ยิงไปไหนมันอะ ทำไม เบาๆ นี่ครับ แล้วก็ทิศทางด้วยมั้ง นี่ครับ โอเคนะครับ โอเค พอ ต่อไปปุ่ม อันนี้ tactical อะไร standing tackle น่าจะเป็นการกระแทกว่ะ ปุ่ม L กับปุ่ม B มาดิ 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 นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ โอเค พอ ต่อไป sliding คือตอนนี้มันกดได้ทุกปุ่มแล้วนะครับ แต่ดูปุ่ม X นะ ปุ่ม X sliding ตัวนี้กับตัว X ตัวนี้ตัว X นะ วิ่ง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  โอเค พอ นานเกิน มีอะไรอีก ปุ่ม Y ปุ่มไหน ปุ่ม Y อะ crossing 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 ไม่ใช่ ปุ่ม เราจะเอาปุ่ม Y อะ ปุ่มไหนวะ มันไม่มีช่างมัน ก็เนี่ยมันได้เกือบทุกปุ่มแล้ว ขาดปุ่ม Y ที่ยังไม่ได้เทสนะ แต่น่าจะได้แหละ ออกก่อน ไปดูกันข้างหน้า ว่าตั้งค่า run admin ยังไงครับ กดออกไงวะ โอเค ตัว Steam ก็ run admin นะครับ วิธีการตั้งค่า run admin ก็กดคลิกขวาที่ตัวไอคอนเข้าเกมนะฮะ เลือก property นะฮะ จากนั้นเลือกแท็บ advanced ครับ ติ๊กถูก run administrator ตรงนี้ฮะ แล้วกดโอเคครับ ทั้ง Steam แล้วก็ทั้ง ตัวเกมนะฮะ เนี่ยครับ ตั้งไปเลยครับ ของ Steam ผม run admin ไปแล้ว โอเคนะ Steam ผมเปิดแบบ run admin ตลอดนะ ก็กดคลิกขวาแล้วก็ run admin เอาก็ได้นะ แบบนี้ครับ เนี่ย ตั้งไว้ฮะ โอเคนะ ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาตั้งค่าให้ดูง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม เจอกันใหม่ ไปละ บ๊ายบาย